และรอบนี้ทุกคนลุกขึ้นมาเล่นด้วย รอบนี้ทุกคนต้องลุกขึ้นมาเล่นด้วยนะฮะเกมของเราครับมีชื่อเกมว่ารักธรรมดาโลกไม่จำ
เออชื่อเกมท้าทายมาก
เกมนี้ครับก่อนอื่นเลยเราจะให้คุณซีกับน้องเรียมทำการจับฉลากว่าคุณจะได้อุปกรณ์อะไรคนละสองชิ้น
อืม
อ่ะ
เสีย
จับมาคนละสองชิ้นมาจับไปก่อนเลยครับให้เริ่มจับก่อนเลย
เราเฮียเสียสละเอง
อุปกรณ์นี้จะใช้ในการรับ
มันมีเยอะ
รับสิ่งที่พวกคุณจะส่งมาให้ นะฮะอุปกรณ์ที่คุณจับได้ มา คนละสองนะฮะคนละสองนะ เดี๋ยวให้คุณถือเพื่อรับรับสิ่งที่ลูกทีมของคุณจะส่งมา อ่าหยิบขึ้นมาเลย เรียบร้อยคุณซีได้แล้วน้องคุณได้แล้วนะฮะเปิดดูเลยดีกว่าไหมอยากรู้คุณได้อะไรกันบ้าง อ่าคุณซีบอกเองเลยฮะได้เลยครับ
ผมเพิ่งเคยได้ยินศัพท์นี้ ตะกร้อสอยผลไม้ จะเป็น
ก็ตะกร้อสอยผลไม้คือสอยมะม่วง
มะม่วง
อ่ะตะกร้อสอยมะม่วง โอ้ได้คุณรู้จักพระดอนคุณก็ต้องจักตะกร้อสอยมะม่วงคุณสิเฮ้ยแหมอ้ามามาดูอุปกรณ์หน่อย ชิ้นแรกที่คุณซีได้นะครับนี่ฮะ
นี่แหละ
นี่คืออุปกรณ์สอยผลไม้
มีอันนี้กันไว้ด้วยถ้าไม่มีอันนี้จะง่าย
ใช่
อีกอันเป็น กระชอนเสด็จน้ำเข้ามาทำไม
กระชอนเสด็จน้ำ
อ๋อ
อ่า กระชอนเสด็จก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวคุณซีถืออุปกรณ์ทั้งสองชิ้นนี้เอาไว้
นี่น่าจะ
ตอนคุณเล่นคุณถือสองข้างนะ
ได้อยู่
อ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวถือเดี๋ยวก็ถือแต่เราให้ทีมงานถือก่อน ตามน้องริวบ้างครับเชิญครับ
หนูได้ขันแบบมีด้ามจับ
โอ้ย
ก็คือกระบวยไม่ใช่หรอ
เป็นกระบวย
แหม
ช่วงสงกรานต์ถึงจะใช้ไหมอันนี้
ใช่นี่คือขันอาบน้ำในห้องน้ำว่านเฮีย มันคือขันที่อาบน้ำ
เอ้ยเมื่อก่อน
ลองราดน้ำ
หนาวหนาวหนาวแหม
ว่าอาบน้ำเย็นได้แต่เป็นน้ำเย็น
ไหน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 คุณเอาให้หน่อย
ร้อน
เฮ้ยเอา ไปฉีกไปแล้วไปเจอน้ำร้อนไปแล้วคุณสี่นะ
รู้เลยอ่ะ
หนูชอบอาบน้ำเย็น
เออ น้ำเย็นน้ำเย็นนะอ่ะโอเคครับนี่คืออุปกรณ์แรกอุปกรณ์ที่สองครับ
อันที่สองหนูอันที่สอง
หนูได้อันใหญ่หนูได้ตะกร้าเลย
เออ เอาล่ะได้มาแบบ
ทำไมทีมงานนี้มีพิรุธช่วย แฟนคลับผมวะเนี่ย
ไม่ได้
หนูดวงดีก็งี้แหละ
อ่าไม่ใช่
เห็นไหมอุปกรณ์ลับของเขาใหญ่จริงนะเรามาฟังกติกาว่าอุปกรณ์จะช่วยเขาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตให้ทีมงานเราถืออุปกรณ์ให้ก่อนนะฮะเกมนี้ครับเราจะให้ทุกทีม เล่นทีละห้าคน แบ่งเป็นห้าเซตเนื่องจากว่าเรามียี่สิบห้าคนต่อทีมถูกไหมเราจะเล่นเป็นทั้งหมด